สวัสดีครับผมนายวิชิตอธิวัฒนานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนนพิตำวิทยานะครับ เป็นกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไทยสู่อาเซียนโรงเรียนนพิตำวิทยานะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละชั้นเขาทำอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มาอยู่กันที่ร้านอะไรก็ไม่รู้ครับ
ร้านร้านอะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่า ร้านอะไรครับ
ผักผลไม้ครับ
อ่าห้องไหนครับน้อง
ห้องมหนึ่งทับหนึ่งครับ
อ๋อแล้วขายอะไรบ้างครับนี่
หลายหลายอย่างครับ
อ๋อแล้วขายกันยังไงครับ
ห้าบาทสิบบาทครับ
ยังไงครับห้าบาทสิบบาท
อันนี้ ไอโซนฝั่งนี้สิบบาทกับห้าบาทเลยฝั่งนี้ห้าบาทครับ
อ๋อครับครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องของผมเองนะครับห้าทับสองห้าทับสามนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเขาจะขายอะไรบ้างครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อใจวัฒน์ครับ
อ่าคุณมาขายอะไรครับวันนี้
ขายผักแล้วก็ขายไก่เป็ดนะครับ
อ๋อแล้วไม่ทราบว่าไข่เป็ดนี่ของใครครับ
ของคุณอนุพงษ์พันธ์เผือกครับ
อ๋อครับผมแล้วขายยังไงบ้างครับเนี่ย
อ่านี้ ขายเป็น <laughs> มัดละกี่บาทนะ
ฮะมันละเท่าไหร่
มัดละสิบบาท
อ๋อครับผมแล้วก็เรามาดูครับตรงนี้นะเป็นร้านขายน้ำสวัสดีครับ อ่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อลลิตาค่ะ
อ๋อครับวันนี้คุณมาขายอะไรครับ
ขายโซดาน้ำแดงค่ะตอนนี้มีแต่น้ำแดงโซดาไม่มาทีค่ะ
แล้วโซดาไปไหน อ๋อครับผมครับแล้วนี่เกี่ยวอะไรกันไหมครับ ครับคุณชื่ออะไรครับ เอ่ออยู่ชั้นชั้นไหนครับตอนนี้ เออแล้วไม่ทราบว่านี้คุณมาขายอะไรครับ <laughs>
นี่ว่าจะเด็กกันเลิกกว่า
ไหนคุณคุณมาขายอะไรครับตรงนี้ขายอะไรครับ ไอ้นี่มันคืออะไรครับ อะ ไม่สวยเลยอันนี้ อะไรครับอันนี้ อ๋อแล้วอันนี้ครับ อ๋อมีไส้ไหม
แฟนที่หวานด้วยแฟนที่หวานใจสาดว่างครับแต่
มีไส้ไหม มีไส้เหรอแล้วไส้อะไรอ่ะ
เพื่อไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวจะไปกิน
ช่างเถอะ สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ คุณคุณชื่ออะไรครับ
ไม่ว่างไม่ว่างไอ้บุตร
ฮะ
ไม่ว่างไอ้บุตรก็ทำมัน
ขายอะไรอ่ะนี่ ขอได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ครับเรามาดูนะครับห้องเด็กมสามครับเขาขายอะไรครับ
ก็การ
ทำไมถึงขายลูกชิ้นทอดครับ
ไม่มีได้ง่าย
นี่ขายกันทั้งห้องเลยเหรอ
มันง่ายและสะดวกค่ะ
อ๋อครับครับเรามาดูของห้องอื่นดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณคุณชื่ออะไรครับ โอ้ตอบตอบตอบ เขาไม่ค่อยตอบผมเลยสงสัยหน้าตาผมจะน่ากลัวมากเลยครับไปดูของคนอื่นดีกว่า